Tinder เผยหัวใจการเดทปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนนิสัย Type Golden ซื่อสัตย์ชัดเจน เมื่อเร็วๆนี้ Tinder ได้จัดงานแถลงข่าว Tinder Year in Swift เผยรายงานประจำปี ภาพรวมการเดทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเทรนด์ที่กำลังมาแรงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ปัจจุบันคนโสดออกเดทด้วยแนวคิดใหม่ที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น มองหาความสัมพันธ์ที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง โดยคุณเมลิซาฮอปลีย์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของ Tinder ได้กล่าวว่า คนโสดเริ่มเปิดใจยอมรับ และมีความตั้งใจในการหาคู่มากยิ่งขึ้น โดยกล้าที่จะเปิดเผยสิ่งที่ตัวเองต้องการ และกล้าที่จะปฏิเสธ สิ่งที่ตัวเองคิดว่าไม่ใช่ ทำให้เกิด สาม เทรนด์ใหม่ที่โดดเด่นในปีนี้ ได้แก่ความสัมพันธ์ที่ชัดแบบตะโกน ความสัมพันธ์แบบรักนี้ชะตาลิขิต และนาโนชิปส์ที่หมายถึงการนิยามทุกความสัมพันธ์ ทั้งนี้สรุปได้ว่าหัวใจหลักของการเดทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือการให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ซื่อสัตย์และชัดเจน จึงไม่น่าแปลกใจที่พบว่าคนโสดเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มองหาคนที่มีลักษณะนิสัย Type Golden หรือคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความเป็นมิตร มีพลัง และเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ทั้งนี้แอปพลิเคชัน Tinder เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง และได้มีการเปลี่ยนรูปแบบการพบปะของผู้คนไปอย่างสิ้นเชิง โดยเริ่มต้นจากการแมทช์ในครั้งเดียวไปสู่ หนึ่งพัน ล้านแมทช์ในเวลาเพียง สอง ปี โดยปัจจุบัน Tinder มีการดาวน์โหลดมากกว่า หกร้อยสามสิบ ล้านครั้ง นำไปสู่การแมทช์มากกว่า หนึ่งแสน ล้านครั้ง และให้บริการผู้ใช้ราว ห้าสิบ ล้านคนต่อเดือน มากกว่า สี่สิบห้า ภาษาในกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก ถือเป็นสถิติที่ไม่มีแอปพลิเคชันอื่นใดในหมวดเดียวกันเทียบได้